แบงค์ขอยืนยันตรงนี้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้
อืม
นุ่นอยู่คณะแบงค์มาแปดปี และเราก็อยู่กันแบบครอบครัวแบบเพื่อน วันนี้หนูลาป่วย อ่าลาลาป่วยแล้วก็ อะไร ถอยออกมาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับ มาเกาะเหรอมาเกาะกระแสเหรอ มันเสียใจมากมันก็ยังมีคำถามในใจอยู่ว่า เรื่องอะไร
อืม
ทำไม ในเรื่องของการทำงานนะครับในการสื่อสารหรือการจัดการกับความรู้สึกในการทำงาน
อืม
โดยที่มันสามารถ หารือครับปรึกษาหาทางออกร่วมกันได้โดยที่มันไม่ต้องผ่านโซเชียล
อืม ซึ่งที่ผ่านมามีการพูดคุยกันไหมคะ
ครับ
ระหว่างตัวแบงค์กับทางน้องดำดงเอง
คือวันนี้แบงค์ขอบอกก่อนเลยนะแบงค์จะขอชี้แจง
อืม
ประเด็นต่างๆในมุมของแบงค์
อือฮึ
อธิบายทุกอย่างในมุมของแบงค์ตามข้อเท็จจริง
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ขอพี่ๆทุกคนนะครับไม่พาดพิงหรือถามในเชิงโจมตีใครกัน
ค่ะ
ตัวแบงค์นะครับไม่ได้คุยกับนุ่นทำให้นุ่นอึดอัด
อืม
จนต้องลาออก
อืม
ครับเรื่องการลาออกของนุ่นเนี่ยบอกเลยว่ามันกระทันหัน
อืม
มากๆแล้วก็มันก็ไม่ได้มีสัญญาณเตือนมาก่อนนะครับในรูปแบบของการตัดสินใจเนี่ยก็คือทุกคนรู้พร้อมกันหมดเลยทางโซเชียล
อืม
นะครับแล้วโดยที่เรายังไม่ได้มานั่งคุยกันเลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น มันมันมีสาเหตุอะไรสาเหตุที่แท้จริงอะมันคืออะไรนะครับ ทั้งคุณแม่แบงค์แล้วก็ ทุกคนในทีมงานทุกคนก็ งงกันหมดว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ครับและประเด็นต่อมาคือ แบงค์ตึงทั้งหน้าเวทีแล้วก็หลังเวที
หลังเวที
ยิ่งประเด็นเนี้ยยิ่งด้านหน้าเวทีแบงค์ขอยืนยันตรงนี้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะว่าแบงค์มีการจัดการกับความรู้สึกอย่างเช่นแบงค์ไม่เคยเอาความเครียดหรือเอาความเหนื่อยเนี่ย มารวมกับการทำงานอยู่แล้ว
อืม
ผลงานด้านหน้าเวทีอ่ะมันสำคัญที่สุด แฟนคลับจะต้องได้รับความสุขอย่างเต็มที่ที่สุดส่วนด้านหลังเวทีเนี่ยมันอาจจะเป็นภาวะของความตึงเครียดของแต่ละคนในการทำงานของแต่ละวันทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง นะครับแบบเพื่อนอ่ะเป็นชนิดที่ว่าเราคุยกันได้หมดทุกเรื่อง เรื่องเล็กเรื่องน้อยหรือเรื่องอะไรเราปรึกษากันตลอดหาทางออกกันตลอดก็อยู่กันมาได้จนถึงแปดปีจริงๆครับมันจริงๆมันไม่มีเรื่องไหนเลยที่เราจะจะแบบว่าคุยกันไม่ได้และคุยกันไม่รู้เรื่องครับทุกเรื่องมันปรึกษาและมันก็หาทางออกได้หมด อ่าอย่างประเด็นเรื่องด้อมคู่จิ้น
อือฮึ
นะครับอ่า คือแบงค์กับนุ่นก็คุยกัน คุยกันเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบหกนะที่ผ่านมา คุยกันว่าเออเนี่ยรู้นะว่ามีมีด้อมจิ้นแบงค์นุ่น
อืม
คือมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ แบงค์แสดงกับใครเนี่ยก็จะมี
จิ้น
ด้อมจิ้นมาตลอดอยู่แล้ว เราไม่ได้ห้ามครับในการที่มีด้อมจิ้นเนี่ยคือหมายความว่าแฟนคลับเขารักเขาชื่นชอบเราและในการทำด้อมจิ้นมันทำให้คนมาติดตามมากขึ้นด้วย นะครับเราไม่ได้ห้ามแต่ว่าวันนั้นน่ะบังเอิญว่า ในไลฟ์ของเพจแบงค์สอนเนี่ยที่แบงค์กำลังแสดงอยู่กับน้องปอยเนี่ยมีแฟนคลับท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์มันเป็นการเปรียบเทียบ
อืม อืม
นะครับอ่าแฟนคลับของน้องปอยก็เข้ามาเข้ามาบอกว่าเออให้เกียรติศิลปินนิดนึงนะคะอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็โอ้โหโจมตีกันแบบว่า
ต่างฝ่ายต่าง
ใช่แล้วคนที่เขาดูลิเกอยู่ที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงก็เลยจะคุยกับนุ่นว่า อ่า คือแบงค์อยากให้นุ่นน่ะสื่อสารกับแฟนคลับความตั้งใจของเราอ่ะเพราะว่าในเรื่องประเด็นแฟนคลับตรงเนี้ยเราจะให้เกียรติศิลปินให้คุณน่ะไปสื่อสารกับแฟนคลับของคุณเอง เพราะแบงค์เชื่อว่าคนที่สร้างด้อมจิ้นแบงค์นุ่นเนี่ยเป็นแฟนคลับของนุ่นเป็นแฟนคลับของดำดง
อืม
ทำไมเขาถึงสร้างด้อมเพราะว่าเขารักและเขาชื่นชอบแบงค์ก็เลยให้เกียรตินุ่นอยากให้นุ่นน่ะไปสื่อสารเขาหน่อย วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนุ่นส่งข้อความมาหาหาพี่นุ่นที่คนรับงานของคณะครับ
ค่ะ
แชทมา
ว่า
ส่งมาก็ วันนี้หนูลาป่วย
อืม
อ่าลาลาป่วยแล้วก็ อะไร ถอยออกมาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับใช่
อืม
ในไลฟ์ใช่ไหมครับก็คือพวกพูดของถอยแต่ไม่ได้มาบอก
ใน LINE
อันนี้ในไลน์
มันไปส่ง
ไม่ไม่ในในแชทครับส่งแชทมา
ส่ง LINE มาส่งแชทอืม
ส่งข้อความมายาวมากเลยอะไรเงี้ยก็เนี่ยครับส่งมา ซึ่งพอพอพี่เฮนรู้เนี่ยพี่น้ำเพชรครับ ก็รีบไลน์ไปหาเลยแต่ว่านุ่นไม่ไม่ได้เปิดอ่านอะไร แปลกใจมากครับแปลกใจมากเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยก็
อืม
ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยมันสาเหตุที่แท้จริงอ่ะมันคืออะไรเพราะว่า เราเป็นเพื่อนกันอ่ะเราเคยคุยกันได้ทุกเรื่องและเคยปรึกษาเรื่องเล็กเรื่องน้อยเราเคยแบบเฮฮาอะไรด้วยกันน่ะครับ เข้าใจครับว่าแฟนคลับทุกคนรักและก็หวง
อืม
และก็ห่วงนุ่นหลายๆคนที่เข้ามาใกล้หลังเวทีนะครับเข้ามาในไลฟ์อะไรเงี้ยก็โดนดราม่าหมดเลย ทุกคนก็ ก็เลยต้องระวังตัวก็ต้องปรับตัว
ทำให้มีการเฟดตัวออกจากนุ่นด้วย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งในเหตุผลเหมือนกันครับทุกคนก็ต้องระวังตัวครับมาเกาะเหรอมาเกาะกระแสเหรอ ทำไม หรือแม้แต่การแสดงหน้าเวทีที่เรามีการตีหัว แบงค์เองก็ยังโดนเลย
อ๋อ
ทำไมตีแรงจังอ่ะเราก็ต้องปรับกันไปมันเสียใจมากการที่เสียเพื่อนคนนึงเพื่อนร่วมงานนะครับใช่ นุ่นเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถอ่ะมีความสามารถในในการทำงานอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็พอถึงตอนนี้มันก็ ก็ยังงงอยู่มันก็ยังมีคำถามในใจอยู่ว่า เรื่องอะไร
คิดอะไร
ทำไม แต่ที่บอกครับคนเราอ่ะมีโอกาสมีโอกาสเข้ามาและแบงก์ก็เชื่อว่าทุกๆคนน่ะ ก็อยากมีรายได้เพิ่ม ทางเนี้ยแบงก์กับพี่เฮนเราไม่ได้ปิดกั้นโอกาสอยู่แล้วในการที่มีงานเข้ามาแบงก์บอกแล้วว่ารับงานนอกได้แต่ขออย่างเดียวอย่ากระทบกับงานลิเก บอกกับทุกๆคนเลยครับ ก็ยี่สิบปีนะครับมันไม่ได้สร้างขึ้นได้แค่แบบวันสองวันมันก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยมันคือหน้าที่ครับมันคือหน้าที่ที่เราจะต้องมาปกป้องลูกน้องในทีมงานนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีกระแสตีกลับมาก็ตามแต่สุดท้ายแล้วอะเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอะ เราทำไปเพื่ออะไรและเราทำเพื่อใคร ก็นุ่นก็เข้ามาขอโทษครับขอโทษแบบถ้าทำอะไรผิดไปอะไรเงี้ยแต่แม่แบงก์ก็ก็ ถามกลับไปว่า ทำไมไม่เข้ามาคุยกับป้าก่อน
อืม
ทำไมถึงเลือกที่จะ ไลฟ์ก่อน
ในโซเชียล
เพราะว่าวันนั้นที่นุ่นไลฟ์วันที่หนึ่ง ที่นุ่นแจ้งนะครับทุกคนรู้พร้อมกัน พอไลฟ์เสร็จ นุ่นก็ โทรมาหาแม่แบงค์ หลังจากไลฟ์แล้ว โทรมาบอกว่าป้าหนูขอหยุดนะหนูไม่ได้มาเล่นแล้ว วันที่หนึ่งนะครับ ใช่แล้วก็ใช่ครับแล้วก็ เมื่อวันวันที่สี่นะครับก็เข้ามากราบลาอย่างเป็นทางการครับ ในการร่วมงานนะครับแบงค์บอกเลยว่าแบงค์ร่วมงานกับนุ่นได้
อืม
นะครับตรงนี้แล้วก็ยืนยันตรงนี้ครับว่าไม่ได้มีปัญหาส่วนตัว
อืม
นุ่นก็เป็นคนที่พอได้รับหน้าที่อะไรเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีครับใช่แล้วก็ มีปัญหาอะไรก็พูดคุยตลอดเพื่อนคนหนึ่ง
แบงค์มีอะไรอยากจะ
แล้ววันนี้เพื่อนแบงค์มีอะไรจะ
เออ
ฝากถึงเพื่อนนุ่นไหม
เพื่อนนุ่น
หรือว่า
หรือว่ายังอยากให้เพื่อนนุ่นมาเคลียร์กับเพื่อนแบงค์ไหมหรือว่ายังไงในฐานะเพื่อน
คือณตอนนี้ครับนุ่นก็ได้ตัดสินใจไปแล้วเนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะครับแล้วก็เคารพการตัดสินใจแล้วก็ทุกคนก็มีทางเดินเป็นของตัวเองนะครับหลังจากนี้ก็อยากให้ แฟนคลับทุกคนนะครับตามให้กำลังใจ support ศิลปินที่คุณรักที่คุณชื่นชอบเราก็ต้องยอมรับในการเปลี่ยนแปลงนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ